เอาละครับเรา ดูศักยภาพของประเทศจากเรื่องของรายได้เสถียรภาพจากเรื่องของภาวะเงินเฟ้อเงินฝืดแล้วเนี่ยนะครับ แต่ทีนี้เวลาจะดูว่าประเทศไหนเขา มีศักยภาพ ในการแข่งขันมีขีดความสามารถในการแข่งขันขนาดไหนเนี่ยนะครับ ส่วนที่สำคัญ มากๆเลยเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยคือเรื่องคนคนของประเทศนั้นๆนะซึ่งเขามองภาพของคนในประเทศนั้นๆก็คือ มันจะเป็นทั้งส่วนที่ คือถ้าเขาจะ คือถ้าจะทำอะไรเนี่ยมันจะเกี่ยวทั้งเรื่องของการบริโภคอ่าถ้าคนมีคุณภาพ การบริโภคก็สินค้าเขาก็จะขายได้ถ้าคนมีศักยภาพมีอำนาจในการซื้อของมีอำนาจในการบริโภค แต่อีกอันนึงนะที่ก็ดูเรื่องของคนก็คือผลิตภาพของคนผลิตภาพของคนคือศักยภาพของคนในการที่จะทำงาน ก็คือดูแรงงาน นะฮะว่า คนมีคุณภาพไหมมีศักยภาพมีผลิตภาพมากน้อยแค่ไหนก็คือมาดูเรื่องแรงงาน นะครับเรื่องกำลังการผลิตของ เพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนนี้นะครับ <coughs> เป็นเรื่องของการ ภาคภาคของแรงงานหรือการทำงาน รวมไปถึงไปถึงขั้นว่า เกี่ยวกับอัตราการว่างงานก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะใช้พิจารณาว่าประเทศนั้น มี ความน่าสนใจเพียงใด เพราะ ในหัวข้อของเรื่องการว่างงานจริงคือเรากำลังพูดถึงเรื่องของศักยภาพของคน นะครับศักยภาพของคนว่าเป็นยังไง ในในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็คือจะมาดูเรื่องของ กำลังคนประชาชน ของในประเทศประเทศนั้นก่อน นะครับ คำว่ากำลังคนหรือประชาชนในที่นี้หมายถึงว่า เรื่องของปริมาณหรือคุณภาพของของคนหรือทรัพยากรมนุษย์นั่นเอง นะฮะ เอ่อมีคนมากไหมเออ มีคุณภาพไหม นะครับเมื่อจะมีนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องดูว่า เออมีมีประเทศนะมีปริมาณคนมากน้อยแค่ไหนซึ่งมันจะหมายถึงว่าสินค้าเขาถ้าคนมากมันก็ขายได้มาก นะครับ หรือถ้าคนมีคุณภาพก็สามารถผลิตสินค้าให้เขาได้ดี นะครับก็ก็จะมองทั้งสองมิติ แต่ในครั้งนี้จะมองในส่วนของคนที่เป็นแรงงานไม่ได้มองในคนในฐานะผู้บริโภคนะครับเพราะคนในฐานะที่เป็นแรงงานเนี่ย เขาจะจะให้ความสำคัญกับอะไร นะครับให้ความสำคัญกับอะไรก็คือหนึ่งก็คือจำนวนเชิงปริมาณว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน นะครับเพราะบางธุรกิจเขาก็ใช้กำลังแรงงานค่อนข้างเยอะ นะฮะดูในเรื่องของปริมาณ ดูในเรื่องของคุณภาพ ความรู้ความสามารถศักยภาพ ในการผลิต นะฮะ ของคนหรือประชากรหรือทรัพยากรมนุษย์ของประเทศนั้นๆนะครับดูเรื่องของผลิตภาพ นะครับมีศักยภาพหรือเปล่านั่นแหละนะครับ ว่ามีผลผลิตต่อแรงงาน สมมติว่าในธุรกิจของเขาเนี่ย เทียบกันแล้วประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียอย่างเงี้ย ประเทศไหนมีผลิตภาพแรงงานมากกว่ากันนะฮะค่าจ้างด้วยครับดูเรื่องค่าจ้างด้วยผลิตภาพมีน้อยค่าจ้างแพงมันก็ไม่ไหวนะครับผลิตภาพมากค่าจ้างสูงหน่อยนึงอาจจะโอเคกว่าอ่าอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ก็จะเกี่ยวทั้งเรื่องเพราะพอท้ายที่สุดเขาก็ต้องลงทุนแล้วก็ต้องคุ้มอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องผลิตภาพกับการเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอ่ะโอเคนี่นี่คือมิติที่มองมองคนในของประเทศประเทศหนึ่งว่าเป็นประเทศที่ที่มีศักยภาพศักยภาพอย่างไร <coughs> นะครับเอาล่ะโอเค ทีนี้ ก็เอ่อเรามาอ่ะการเจริญเติบโตของประเทศนะครับ ก็ก็จะต้องมีประชากรที่จำนวนหรือปริมาณเนี่ยที่ดีที่ที่มากพอสมควรแล้วก็สำคัญเลยคือมีคุณภาพต้องเป็นประชากรที่มีคุณภาพด้วยนะครับ อันนี้คือกำลังคนกำลังคนทั้งหมด ทั้งหมดก่อนนะในภาพรวมนี่คือเป็นแบบนี้ก่อน แต่ทีนี้ที่เราสน <coughs> สนใจตอนนี้คือกำลังแรงงานนะครับ เพราะว่านี่คือคนที่จะไปสร้างรายได้ให้กับประเทศ คนที่สร้างรายได้ให้กับประเทศคือกำลังแรงงาน เพราะเราต้องมาวิเคราะห์ดูว่ากำลังแรงงานของเราเป็นยังไง ประเทศไทยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการเข้าสู่ aging society อ่ะคือคนคนสูงอายุมากขึ้นนะครับ เห็นไหมอย่างนี้ก็จะเป็นตัวที่ต่างชาติก็เริ่มมองแล้วว่า เด็กน้อย เด็กเกิดน้อยกำลังแรงงานน้อยคนแก่เยอะ อ่า ประเทศนี้ทำท่าจะไม่ค่อยดีแล้วในเรื่องของแรงงานนะครับเอ่อกำลังแรงงานคืออะไรครับกำลังแรงงานคือประชากรที่อยู่ในวัยทำงานและพร้อมทำงานนะครับไม่ว่าจะทำงานหรือไม่ก็ตามนะ หรือกำลังหางานอยู่เนี่ยเอาเป็นว่าเอ่อถ้าพร้อมที่จะทำงานนะครับ หรือกำลังทำงานอยู่ยังไม่ทำงานได้หมด นี่ถือว่าเป็นกำลังแรงงานนะครับเอ่อเดี๋ยวเวลาเวลาไปคิดเนี่ยนะครับว่าว่าเป็นยังไงเขาจะเขาจะไปเทียบสัดส่วนอัตราการมีงานทำกับอัตราว่างงานเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยจะมาเป็นตัววัดว่าอ่าแรงงานของเรามันเป็นอย่างไรนี่เดี๋ยวไปวัดตอนท้ายนะครับ นี่แค่ให้ดูว่าเออมันมีวิธีการวัดพวกนี้อยู่เอ่อกำลังแรงงานจะแคบกว่ากำลังคนนะทรัพยากรมนุษย์นะฮะทุนมนุษย์ตรงเนี้ยคนเนี่ยมันเยอะแต่ว่าคนบางส่วนไม่ได้เป็นแรงงาน เพราะกำลังแรงงานนี่ก็ก็จะนับเฉพาะคนที่มันพร้อมที่จะทำงานน่ะพร้อมที่จะทำงาน คนที่ไม่พร้อมที่จะทำงานก็ก็ไม่เด็กไปอย่างเงี้ยแก่ไปอย่างเงี้ยอ่ะไม่นับเป็นกำลังแรงงาน labor force ไม่นับเป็นกำลังแรงงานนะครับ เอาเฉพาะคนที่พร้อมที่จะทำงานก็เลยต้องนิยามก่อนครับ กำลังแรงงานเนี่ยนะนิยามว่าเอาเอาเนี่ย คนตั้งแต่สิบสามปีขึ้นไปนี่แหละ ครับก่อนหน้านี้ใช้สิบเอ็ดหรือไงเนี่ยนะครับอ่ะ สิบสามปีขึ้นไปก็จบม จบปหกมหนึ่งเนี่ยนับเป็นกำลังแรงงานแล้ว นับแล้วแต่ แต่มันจะมีบางกลุ่มที่ไม่นับนะ นะครับไม่ใช่สิบสามปีขึ้นไปแล้วเป็นแรงงานทุกคนนะครับ กลุ่มแรกอ่ะก็คือ กำลังแรงงานนะก็คือคนที่ทำงานอยู่แล้วอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง นะครับ หนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะคนที่ทำงานอยู่แล้วอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วก็ ได้ค่าจ้างได้เงินเดือนได้ตอบแทนด้วยนะครับไม่ใช่ทำฟรีนะ ไม่ใช่งานออกปากนะครับ นั่นคืออันอันแรกเลยนี่เรียกว่า กำลังแรงงานคือผู้ที่มีงานทำอยู่ นับเป็นกำลังแรงงาน นะครับ ผู้ที่มีงานทำแต่หยุดชั่วคราว เออคือมีงานอยู่แหละแต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงที่สำรวจอาจจะหยุดอยู่ไม่ได้ทำ อ่าก็คือ ทำธุรกิจส่วนตัวเกษตรกรรมเนี่ยจะเยอะนะครับเพราะว่าบางช่วงมันมันว่างงานตามฤดูกาลน่ะบางกลุ่มเนี่ยฤดูนี้มันไม่ต้องทำอะไรนี่ เอ่อ ตัดปาล์มอย่างนี้ก็ใช่ไหมครับเพราะว่าวันแรงงานมันทำจริงวันวันตัดปาล์มขนปาล์มแล้วใส่ปุ๋ยปาล์มมันทำสองสามอย่างเอง แล้วอีกช่วงมันก็จะว่าง แต่แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการว่างชั่วคราวหรือว่างตามฤดูกาลพวกตัดอ้อยพวกทำทำนาอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ทำตลอด นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีงานทำนะ มีงานทำอยู่แต่ว่า มันมันเบรกอยู่ นิดๆหน่อยๆโดยเหตุผลต่างๆนานา แม้กระทั่งคนที่ทำงานแล้วไม่ได้ค่าจ้างนี่ก็นับเป็นกำลังแรงงานผู้มีงานทำนะครับ เช่นคนที่ทำงานให้กับครอบครัวอย่างเงี้ยนะครับ ไปช่วยพ่อแม่ทำนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับอายุเกินสิบสามปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นกำลังแรงงาน นะฮะอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ นี่ถือว่าเป็นผู้มีงานทำแล้วครับ ประมาณนี้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องผู้มีงานทำคือต้องไปเช้าเย็นกลับไปทุกวันทุกอาทิตย์เพื่อมีเงินเดือนอะไรไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ทำบ้างหยุดบ้างก็ถือว่าเป็นผู้ทำงานทำโดยไม่มีค่าจ้าง นะฮะก็ถือว่าเป็นกำลังแรงงาน นะครับ นี่คือพวกที่ทำงานอยู่ ส่วนอีกพวกนึงคือพวกที่ไม่มีงานทำนี่ก็ถือเป็นกำลังแรงงานนะถ้าอายุสิบสามปีขึ้นไปแต่ไม่มีงานทำไง ทำไมถึงไม่มีงานทำ ไม่มีเลยแม้แต่ชั่วโมงเดียวแต่เขาก็กำลังหาอยู่นะ นะครับ คือถ้ามีงานมาฉันก็จะทำแต่ตอนนี้ฉันว่างงาน อ่า กำลังหางานอยู่อ่ะเออนับนับได้ นะครับ เจ็บป่วย ไม่สามารถหางานได้ หรือตัวเองแบบฉันความสามารถน่าจะไม่ถึงอะไรแบบนี้ คิดว่าหางานไม่ได้ หรือฤดูกาลรอฝนตกรอแล้งรออะไรอยู่เนี่ย รอเริ่มงานใหม่อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นผู้เป็นแรงงาน แต่ว่ายังไม่มีงานทำนะครับ ก็เป็นแรงงานอยู่ แม้ไม่มีงานทำแต่มีความพร้อมที่จะทำงานก็คือพวกเดียวกันแหละนะครับ ก็คืออยู่คือสรุปพวกนี้คือไม่มีงานทำก็จริงแต่ยังอยากอยู่ยังอยากทำอยู่นะครับ ก็ถือเป็นกำลังแรงงาน ส่วนผู้ที่ไม่จัดอยู่ในพวกที่เป็นกำลังแรงงานนะครับ ไม่เข้าข่าย ไม่เข้าข่ายว่าเป็นผู้มีงานทำเนี่ย ก็คือกลุ่มกลุ่มที่ไม่พร้อม ไม่ทำงาน ไม่พร้อม ไม่อยากทำงาน ไม่มีความต้องการที่จะทำงาน เป็นใครบ้างครับ เอ่อ กลุ่มแรกคือทำงานบ้าน เช็ดกวาดถูถางหญ้าอะไรข้างบ้านอะไรพวกนี้พ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยนะครับ เราทำงานของเราเองอะ เอาง่ายๆ เราไม่ได้รับค่าจ้างไม่ได้ อย่างนี้ไม่ถือเป็นกำลังแรงงานนะ เออ ซักผ้าเอง ดาหญ้าเองอะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นการทำงานให้กับตัวเอง ไม่นับ ไม่นับ ต่อให้ทำวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงก็ตามก็ไม่นับ อายุน้อยหรือมากเกินไปนะครับ ไปทำงานไม่ได้แล้วชรามากนอนติดเตียงอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่เอา เด็กไม่ทำงานไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ นี่ถือว่าไม่ได้เป็นกำลังแรงงาน การทั้งร่างกายและจิตใจทำงานไม่ได้นะครับทำงานไม่ได้ แต่ประเด็นที่มีปัญหามากๆนี่คือมันไม่ไม่สมัครใจที่จะทำงาน ไม่พร้อมที่จะทำงานนี่ อืม ยากกันเนาะคือคือเรียนจบไปแล้วไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไปหางานคือไม่อยากหางาน ไม่อยากทำอะไร นอนดู YouTube นอนเล่นเฉยๆรูดโทรศัพท์อยู่แบบเนี้ย ไม่อยากทำงานอ่ะขี้เกียจอันนี้เขาไม่นับ เพราะเขาไม่อยากที่จะเข้ามาทำงานนะครับ หรือบางคนไปทำงานนะครับ แต่ไม่มีค่าตอบแทน อ่า เป็นอาสาสมัครไปทำงานอยู่ ไปช่วยพระเช็ดโบสถ์ถูโบสถ์อยู่แบบเนี้ย อ่า อย่างนี้ อย่างนี้เขาไม่นับว่าเป็นกำลังแรงงานครับ เพราะฉะนั้นคำว่ากำลังแรงงานคือทำได้แล้วก็อยากทำ สามารถที่จะทำได้ อะไรก็ตามอ่ะ แล้วก็อยากทำ ส่วนไม่ไม่อยากทำไม่อะไรอย่างนี้ถือว่าไม่ได้อยู่ในกำลังแรงงานนะครับ นี่คือนิยามของคำว่ากำลังแรงงานหรือ labor force นะครับ ดูอีกหน่อยหนึ่งครับ พอมีกำลังแรงงานปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่เรื่อง <coughs> เรื่องหนึ่งแหละครับว่า เออ มีกำลังแรงงานอยู่นะ แต่ไม่มีไม่มีงานให้ทำ <coughs> อยากทำงาน แต่ไม่มีมีงานให้ทำ ตอนเนี้ยมันก็จะเกิดคำว่าว่างงานขึ้นมา การว่างงานนะครับ unemployment employment แปลว่าจ้างงาน unemployment ก็แปลว่าไม่จ้างงาน ก็คือว่างงานนั่นเองนะทีนี้ มันหมายความว่ายังไง ใครเป็นคนว่างงาน คนว่างงานหมายถึงคนที่สามปีขึ้นไป มีความพร้อมที่เราบอกไปเมื่อกี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะครับ มีความพร้อมและต้องการจะทำงาน แต่แต่หางานไม่ได้ ไม่มีงานตรงกับตัวเองเลย <coughs> นะครับ หรือไม่มีงานที่ตัวเองต้องการเลย หางานไม่ได้นะครับ อย่างนี้เรียกว่าผู้ว่างงานแล้ว ซึ่งคนเหล่านี้เกิดจากเหตุอะไรนะครับเอ่อว่างงานปกติก็คือเหมือนอย่างเราจบไปใหม่ๆอย่างนี้ครับ นักศึกษาจบใหม่เนี่ย เออ ก็กำลังหางานอยู่ไงเออ ก็ก็ก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นการว่างงานปกติกำลังหรือลาออกจากงานแล้วกำลังหางานใหม่ อืม หรือหรือแม่บ้านแทนที่จะอยู่บ้านแม่บ้านพ่อบ้านแทนที่จะอยู่บ้านเฉยๆไปทำพาสไทม์อะไรแบบนี้แต่กำลังกำลังจะจะเขาเรียกอะไรกำลังหางานอยู่ล่ะนะครับ นี่คือกลุ่มที่เป็นว่างงานปกติ คืออยากได้งานแต่ยังไม่มีงานทำนะกลุ่มแรกก็คือเป็นไปตามปกติของตลาด อันที่สองกลุ่มว่างงานเนื่องจากว่ามันเกิดการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจเปลี่ยนใช่ไหมครับ เปลี่ยนจากทำมือมากลายเป็นเทคโนโลยี เปลี่ยนจากเทคโนโลยีเป็น เอ ไอ อะไรขึ้นมาแบบเนี้ยอ๋อกลุ่มนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องออกจากงาน ออกจากงานทำงานไม่ได้ พอทำงานไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าทักษะแรงงานไม่สอดคล้อง ก็จะต้องออกมาแล้วก็ว่างงานนะครับ กลุ่มนี้คือว่างงานเนื่องจากมีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจมันเปลี่ยนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับ เนื่องจากวัฏจักรพูดถึงวัฏจักรมาแล้วนะครับ บางช่วงเศรษฐกิจดี บางช่วงเศรษฐกิจแย่เนี่ย ช่วงเศรษฐกิจดีเขาก็ลงทุนกันเยอะ ก็ได้ทำงาน แต่พอช่วงหนึ่งเขาเดี๋ยวก็ออกพนักงานออกอย่างเงี้ยนะครับ เห็นเขาไม่ได้อยากออกเลยนะ แต่บริษัทมันก็มันก็ไปไม่ไหว ธุรกิจมันไปไม่ไหว ก็ก็ลดกำลังการผลิต ลดกำลังคนลง ก็คนก็จะว่างงานนะครับว่านี่คือเหตุของของการว่างงานครับ ทีนี้สุดท้ายครับมาดูว่าอัตราการว่างงานเมื่อกี้เมื่อกี้เรารู้ในเชิงคุณภาพเราชุดทั่วไปก่อน ทีนี้มาดูเชิงเชิงปริมาณมันนะเพราะไอ้ตัวเลขตัวนี้มันจะเป็นตัวชี้วัดตัวตัดสินใจนะครับ จริงๆปัจจุบันก็ดูผลิตภาพแรงงานด้วย แต่เอาละเรามาดูเรื่องของอัตราไอ้การว่างงานว่ามันมีมากมีน้อยมันดีหรือไม่อย่างไรนะครับ ตัวอัตราการว่างงานเนี่ยนะครับ เป็นตัวชี้วัดสำคัญในการประเมินภาวะเศรษฐกิจของประเทศคำนวณอย่างไรครับคำนวณมาจากเอาจำนวนแรงงานที่ว่างงาน จำนวนแรงงานที่ว่างงาน หารด้วยกำลังแรงงานทั้งหมด เออกำลังแรงงานทั้งหมดร้อยหนึ่งว่างงานอยู่ห้าคนอ่าอย่างนี้ก็แสดงว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแรงงานทั้งหมดเป็นเท่าไหร่แล้วก็หารด้วยจำนวนที่ว่างงาน นะ ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ยไม่ นะครับ อย่างประเทศไทยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูว่าอัตราการว่างงานของเราเป็นยังไง นะครับทีนี้พอดูแล้วว่าอัตราการว่างงานหายังไงเนี่ยนะครับก็ขั้นต่อไปก็คือมามาแยกดูว่ามันแปลความหมายได้อย่างไรบ้าง นะว่างงานสูงกับต่ำสูงต่ำดูกันยังไง นะครับ ถ้าสูง ว่างงานเยอะไงคนว่างงานอัตราการว่างงานสูงเศรษฐกิจซบเซา รายจ่ายประเทศลดลง นะไม่คือไม่ดีอะว่างงานสูงมันแสดงไม่มีไม่มีไม่มีงานให้ทำว่างงานมากขึ้นรายได้ประชาชาติลดลงเศรษฐกิจก็จะ จะจะเข้าสู่ภาวะถดถอยและก็ตกต่ำเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีว่างงานสูงๆอ่ะอารมณ์นี้ก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าว่างงานต่ำๆเนี่ยแสดงว่าเศรษฐกิจกำลังดีมีงานให้ทำเยอะคนไม่ค่อยว่างงาน นะครับมีการจับจ่ายใช้สอยมีเศรษฐกิจขยายตัวตรงกันข้ามกันนะ ซึ่งเราก็อยากให้ว่างงานต่ำครับ ใช่ไหมฮะทั่วไปก็อยากให้ว่างงานต่ำแต่มันมีประเด็นอยู่นิดนึงครับว่างงานต่ำเกินไปก็ไม่ดี คือ ประเทศประเทศหนึ่งสมมติว่าไม่มีเลย คนร้อยคน นะครับ ทำงานร้อยคนเลยไม่มีว่างงานเลยว่างงานเป็นศูนย์พอเป็นแบบเนี้ย คนที่จะมาทำธุรกิจ มาลงทุนในประเทศไทยก็บอกว่าไม่ไหวไปลงทุนไม่ได้ว่ะมันไม่มีไม่มีกำลังแรงงานแบบเนี้ยถือว่าคนทำงานหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเอาแรงงานจากไหนถ้าจะมาลงทุนเห็นไหม ทำงานเต็มมันก็ไม่ดีมันต้องมีคนว่างงานอยู่หน่อยหนึ่งครับ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าดี เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ เอ่อเป็นเป็นเป็นช่องทางเป็นยั่วให้คนที่อยากลงทุนเข้ามาลงทุน นะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะกำลังดี นะครับในเรื่องของการว่างงาน ดูข้อมูลของประเทศไทยนะว่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่า ไอตัวแท่งเนี่ยนะครับคือผู้ว่างงาน ผู้ว่างงานว่ามีเท่าไหร่นะครับตัวแท่งนะหน่วยเป็นหน่วยเป็นล้านคนนะครับประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปีห้าสองจนปีหกสี่ ว่างงานอยู่เท่าไหร่ดูกราฟแท่งครับ เอ่อจุดห้าเจ็ดจุดสี่จุดศูนย์สี่ก็คือ เท่าไหร่ล้านคนก็ห้าแสนกว่าสี่แสนกว่านะครับช่วง ช่วงนี้ น้อยมากเหลือว่างงานอยู่ สองแสน กว่า สามแสน เนี่ยเนี่ยช่วงปีห้าแปดนะ เอ่อทีนี้ปีไหนแล้วเนาะโควิดนี่ครับปีหกสาม ปีโควิด อัตราการว่างงานขึ้นไปจุดห้าจุดไอ้หกแสนห้าหมื่นน่ะหน่วยเป็นล้าน กราฟแท่งนี้หน่วยเป็นล้านหกแสนห้าหมื่น เจ็ดแสนห้าหมื่นเนี่ยนะช่วงโควิดครับ อัตราว่างงานพุ่งเลยนะแต่ก่อนเราเราอยู่เราไม่เคยเกินห้าแสนคนนะ มาช่วงโควิดอย่างเดียวว่างงานเกินไปห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนอะนะครับ แล้วคิดอัตราอย่างไรก็คืออัตราก็คือเอาจำนวนที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยครับไปหารด้วยกำลังแรงงานทั้งหมด ปรากฏว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้าหนึ่ง นี่นี่ช่วงบางช่วงก็ไม่ถึงหนึ่งเลยนะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคนร้อยคนทำงานแค่เก้าสิบเก้าคนแล้วอะว่างงานน้อยนะพูดถึงนะเนี่ยนะฮะตัวเลขมันแย้งๆยังไงก็ไม่รู้นะแต่นี่มาจากสำนักงานสถิตินะครับ สถิติแห่งชาติ เออเนี่ยขึ้นไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่พอพอพอช่วงโควิดเห็นไหม จากจากหนึ่งอ่ะขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ด เกือบสองเลยขึ้นไปเป็นเกือบสองเท่าเลยนะว่างงานเนี่ยเป็นเป็น หนึ่งจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ว่างงานของประเทศไทยดูตัวเลขไม่แล้วไม่เยอะนะครับตัวเลขไม่เยอะ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามีความรู้สึกว่าเราว่างงานกันเยอะแต่แต่บางทีพอตอนที่เขาสำรวจอ่ะเราเนี่ยจบปริญญาตรีไปใหม่ๆเนี่ยแหละครับไม่มีงานทำหรอกแต่บังเอิญว่าเราไปช่วยพ่อแม่ขายของอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเขาบอกว่านั่นไงคุณเป็นคนมีงานทำแล้วนี่ก็หนึ่งชั่วโมงต่ออาทิตย์อ่ะเราขายทุกวันมันเกินซะอีกก็ก็นับว่าเราเป็นคนทำงานไปแล้วไม่นับเราว่างงานไงแต่ตามความความรู้สึกของเราจริงๆคือเราว่างงานแต่ตามนิยามอ่ะเราไม่ได้เป็นผู้ว่างงานเราทำงานแต่เป็นงานที่ทำให้กับครอบครัวนะครับเห็นไหมมันก็เลยทำให้มันฟังแล้วบางทีเอออะไรว่างงานน้อยจังว่าประเทศไทยเห็นคนไม่มีงานทำเยอะแยะมากมายก็เที่ยวบ่นกันอยู่อ่ะมันเวลานับมันก็นับคนละแบบกันอ่ะโอเคอันนี้คือการจ้างงานการว่างงานกำลังแรงงานครับก็เป็นเรื่องราวที่สามารถบอกถึงศักยภาพของประเทศนะให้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 เปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆหรือให้นักลงทุนเขาดูได้นะครับเอาละโอเคครับก็เป็นหัวข้อสุดท้ายสำหรับที่จะศึกษาว่าตัวเราเป็นยังไงนะครับก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ